มาติดตามโอกาสดีๆกันนะครับ กับการเปิดเคล็ดลับขายดีทุกโซเชียลนะครับโปรทันโลกออนไลน์ ไปกับ อี ดี ซี Plus ที่เห็นกันตรงนี้เลยนะครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าคุณนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่หรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่อยากจะเพิ่มยอดขายบนโลกดิจิทัลนะ ห้ามพลาดเลยกับคอร์สเรียนฟรีจาก อี ที ดี เอ นะครับที่เขาได้รวมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะ เขาจะเปิดสอนทางแบบ onsite และก็ออนไลน์ เรียกว่าเอาเต็มอิ่มเลยสามวัน
อืม ค่ะ
นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นี่เขาบอกเลยว่าใครที่ว่าข้าวอบรมซ้ำวันนี้เนื้อห้าแน่นๆค่ะ และก็มีเทคนิคการขายของบนโซเชียลในทุกแพลตฟอร์มให้เลยนะคะให้ได้เข้าใจโลกออนไลน์แบบมืออาชีพ
อืม
เพิ่มโอกาสเติบโตทางธุรกิจแบบยั่งยืน ใครที่สนใจตอนนี้ต้องบอกพันนีว่าแคบสมัครกันด่วนๆ เพราะว่าเขามีสิทธิ์จำกัดให้นะคะ
อืม ครับ
onsite นี่เขารับร้อยคนเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ใครที่ว่าสนใจนะคะก็สามารถสแกน
อืม
คิว อาร์ code อ่ะที่ภาพนี้ติดโลโก้อยู่ที่หนึ่งดำอ่านี่นะคะสแกนคิว
อ่าครับผม
อาร์ code นี้เผื่อลงทะเบียนกันได้เลยนะ ใครที่อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพนะคะก็เข้าอบรมกันได้เดี๋ยวเราไปอุดหนุนกันนะ
อืมครับหลายๆคนอยากจะไป
อืม
onsite เพราะว่ามันเหมือนได้ใกล้ชิดนะครับผมหนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าปัดปรือไม่สะดวกก็ออนไลน์ได้
อืม